ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยอีก สองสูตรนี้ชนกันเป็นเลขเด่นตัวเดียวค่ะพี่น้องชนกันที่เม็ดเดียว สิมาบ่ นะคะสิมาบ่ ไปว่ากันต่อหลายสูตรเลขเด่นตัวเดียวหลายสูตรที่หลุดไปเนาะค่ะ หลุดงวดแรกแต่แอดบ่ถิ่มแอดจะเฮ็ดไว้เบิ่งอยู่แต่มันหลุดไปแล้วหนึ่งงวด งวดนี้ก็เลยบ่เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหลุดแล้วนะคะแต่ในขณะที่ว่างการลงคลิปแอดก็เฮ็ดไว้ในเล่มคือเก่าเนาะค่ะว่าเขาสิเดินต่อบ่นะคะ เลขเด่นตัวเดียวมันโอกาสมันน้อยอยู่แล้วพี่น้องหลุดง่ายอยู่แล้วนะคะหลุดง่ายโอกาสน้อยเนาะค่ะ โอกาสน้อยแห้งหลุดง่าย หลุดแล้วก็ต้องวางซะก่อนเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการปิดโอกาสพี่น้องหลุดแล้วจะเอามาลงอีกมันก็จะดูว่า มันบ่มีความมั่นใจเนาะค่ะถ้ายังเดินเร็วๆอยู่เฮายังบ่กล้าที่จะอยากจับปานใดด้วยซ้ำไปเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาออกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาออกซะก่อน ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของเฮาเลยเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดรู้จักคนเนาะค่ะว่ามันสิมาต่อบ่มันสิมาตัวใด ไม่มีเจตนาหลอกลวงใดๆทั้งนั้นเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดตามสูตร เว้าไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องมันมีสูตรให้เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง บางสูตรมันก็มาให้เฮาอยู่เด้ค่ะเป๊ะให้อยู่ ฮอดมื้อหลุดมันก็หลุดเป๊ะคือกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเอามองแบบกลางๆเนาะค่ะพี่น้องกลางๆมีขึ้นมีลงมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มันสัจธรรมของความเป็นจริงมันบ่มีอิหยังอยู่ที่ลี่จักแนวเนาะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเฮาเว้าไว้ให้เป็น กลางๆไว้บ่ให้พี่น้องยึดมั่นถือมั่นเวลาเลขหลุดจะมาใส่วาจาคอมเมนต์กันบ่สุภาพเนาะค่ะแอดกะเจตนาดีอุตส่าห์ไปคิดค้นให้เนาะค่ะอุตส่าห์เลยเด้พี่น้องบางสูตรมันก็เฮ็ดยากอยู่เนาะค่ะ บางมื้อก็ คิดค้นสูตรแกะสูตรจนจำบ้านเลขที่บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องบ่แม่น มันก็เฮ็ดง่ายเฮ็ดได้ไผเด็กอนุบาลก็เฮ็ดได้ชั้นสี่นู่นนี่เด้ค่ะ มันบ่ง่ายคือปากเฮาว่าเนาะค่ะ บางครั้งมันก็เฮาเฮ็ดไว้แล้วรอเวลาที่สิผ่านแต่ละงวดการทรมานคือการรอคอย เดือนหนึ่งสองเที่ยหนึ่งได้จังได้ประเมินผลจังได้วัดผล พี่น้องคิดเบิ่งเที่ยสิเดินฮอด4งวด5งวดจังมาเอาลงผลมัน2เดือน3เดือนไปแล้วเด้ค่ะ เพราะว่าฉะนั้นมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะค่ะ มันบ่แม่นสูตรย้อนหลังแหมค่ะ ถ้าสูตรย้อนหลังแกะมื้อนี้ปึ๊บเดียวเอาลงโลดแล้ว แล้วแต่เธอแล้วบัดนี้เข้าบ่เข้าเอาแอดเป็นคนเว้าตรงเด้ค่ะ อันถ้าขนาดสูตรบ่ย้อนหลังมันก็หลุดอยู่พี่น้อง ย้อนหลังมันเดินต่อให้ก็มีเยอะแยะนะคะเฮาก็มีคือกันเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งคือกัน แต่แอดว่ามันบ่แฟร์ปานใดสำหรับตัวแอดเองเนาะค่ะบ่ได้ว่าผู้ใดเนาะค่ะ อันนี้เว้าถึงตัวเจ้าของเองนะคะเอาไปเบิ่งวิธีกันเลยค่ะพี่น้องงวดแรกได้0กะเข้าอยู่ที่06เนาะค่ะงวดต่อมาได้3เข้า37พี่น้องงวดต่อมาได้9เข้า59เฮามีวิธีทำให้อยู่แล้วเดี๋ยวแอดจะแกะวิธีทำแบบนั่นมาให้เบิ่งแต่บางสูตรมันเอาหมดทั้งเลขบน6โตล่างอีกแล้วก็เลขท้ายเลขหน้าจังซี่แหมค่ะรัฐบาลไทยมันบ่คือลาวถ้าบางสูตรมันต้องเฮ็ดขนาดนั้นนะคะก็เลยต้องเฮ็ดย่อจังซี่งวด962ก็ได้6งวดได้งวดที่แล้วไปเข้าหลักร้อยซะพี่น้องนี่ล่ะมันบ่แน่นอนเฮาเฮ็ดให้เข้าหลัก10หลักหน่วย เราก็ไปอยู่หลักร้อยซะเราขี้คร้านตูดมาอีกเห็นบ่คะมันก็เลยได้อยู่ที่หลักร้อยพี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งวิธีทำแอดเฮ็ดมาคนละใบเพราะว่าหมึกปากกามันซึมเนาะค่ะมันซึมใส่กันพี่น้องนี่คือวิธีทำบ่มีค่าคงที่เลยบวกได้เท่าใดเท่านั้นแอดบวกถือบ่ไปบวกนำกันหลักแสนคือ5หลักหมื่นคือ3บวกกันเลย3 5บวก3ได้8ตั้ง8ไว้หลักพันได้6 6บวกกัน2ครั้ง6 2 12 2บวก8ได้10คือ0เอาถิ่มเลยค่ะไปที่หลัก10บนนะคะหลัก10บนคือ4บวกกัน2ครั้ง4 2เป็น8ตั้ง8ไว้เอา8มาบวกกับ4นะคะหลักหน่วย8บวก4ได้12นะคะเอาตัว2ไปหน้าพี่น้องไปบวกกับหลัก10ล่าง2บวก3ได้5คือสูตรนี้นะคะได้5สิเดินต่อบ่นะคะแอดเขียนผิดพี่น้องห้อยลบไปได้เลข5สิเดินต่อบ่เนาะค่ะงวดนี้ได้เลข5เด้อพี่น้องสูตรนี้นะคะไปเบิ่งสูตรที่2เนาะค่ะเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องนะคะเบิ่งคลิปให้จบเอางวดนี้แอดเอา เด่นมาแน่มาลงหลังจากที่เฮ็ดเทียบไว้คลิปก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องได้เบิ่งบ่ นะคะเดินต่อกันมาอยู่1 2 3 4 5 5งวดติดได้พี่น้อง สูตรพระเอกสมัยตั้งแต่แอดเข้าสู่วงการใหม่ๆพุ่นค่ะ เดินยาวยาวยาวเนาะค่ะ เดินยาวมากมาหลุดยาวยาวคือกันฮอตแต่มาเข้าหางวดติด งวดนี้แอดจับสูตรนั้นเลยนะคะ แอดจับสูตรนั้นเลย เด่นมาแน่นะคะเอาไปเลยค่ะพี่น้อง งวดได้6เข้าที่606ได้3เข้าที่37ได้9เข้าที่59เนาะค่ะ ได้2เข้าที่62ได้2เข้าที่32นะคะ พี่น้อง แอดสลับกันกับสูตรนั่นเนาะ จริงๆสูตรนี้เขียนถืกอยู่พันได้ลบซะเนาะค่ะ เพราะว่าสูตรมันก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง บวกบ่ยากสูตรนี้นะคะ เอา นะคะ แอดจะมีวิธีบวกออกมาอยู่อีกเลนหนึ่งเพราะว่า วิธีทำได้แอดจะเอามาลงตรงนี้ก็คือหมึกมันจะซึมหากันนะคะหมึกมันจะซึมหากัน ก็เลยต้องเอาแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้ นะคะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยได้เท่าไหร่บวก1คงที่0บวก4ก็ได้4นะคะ4บวก1คงที่ได้5พี่น้องคะชนกัน ที่เลขตัวเดียวนะคะ แคปเอาเลยค่ะพี่น้องสูตรนะคะ แคปเอาเลยขอให้มันเดินต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ชนกันที่เลข5บัดนี้ นะคะเดี๋ยวแอดจะลงอยู่มันโอ้ยจะมันล่มเนาะพอเอ้ยนะคะ ชนกันที่เลข5สูตรก็มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มีเข้ามีหลุด เพราะว่าถือแก่แอดเขียนผิดค่ะพี่น้องนะคะ แอดเขียนผิดมันก็เลยได้ถือแก้ไข เนาะค่ะ แคปเอาพี่น้องซ้ำล่มมาท่านในมาหอด ชนกันที่เลข5เม็ดเดียว ขอให้มาเด้อค่ะข้างเทิง สูตรหนึ่งได้0สูตรหนึ่งได้6ก็จับกันเข่า06สูตรต่อลงมาอีกชน3สูตรต่อลงมาชน9สูตรต่อลงมาประกบได้62สูตรต่อลงมาเข่าทั้งสองสูตรสูตรนี่5 5พี่น้อง เนาะค่ะเอาแคปเอาได้ไปค่ะล่มกำลังสิมา เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง ชนกันที่ 5 เม็ดเดียวคนละสูตรนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ ขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภกับสูตรแนวทางที่แอดลงไปเด้อค่ะ ขอให้เฮงให้ปังพี่น้อง เดินทางไปไสกะแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ กับน้ำจิตน้ำใจที่พี่น้องเข้ามาชม มารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ กับน้ำใจของพี่ของน้อง ที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ซอยแอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ